เก็บเศษแก้ว อ๋ออย่าฟังเพลงช้าแล้ว
เขาขอ
อ๋อ ได้ วัยรุ่นอย่าใจร้อนสิวัยรุ่นน่ะ
อืม
เนี่ยแล้วแม่เขาอยากฟังสักท่อนหนึ่ง
ได้จ้ะ
นั่นดีเหลือเกินในฐานใส่อะไรไปป่ะครับ
ไม่ได้ใส่อะไรแม่เขาชอบสนุก
อ๋อไม่ชอบสนุก
ครับ
ดวงตาซื่อๆนี่หรือคือคนอกหัก ใครใจดำนักถึงมา หักอกเธอ บ้านอยู่ใกล้กัน ทุกวันเห็นเธอหน้า แต่มองไป เสมอจึงรู้ว่าเธอผิดหวัง จับมือแบบบลูทูธครับ
ฮะ
สาวสวนแตง ได้ครับ สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณชื่อเสียงน้องอาเดือนนางโจทย์จันกันหาตัวกรุงเพราะเข้าประกวดเทพีสวนแตงดาวรุ่ง ภาพเจ้ามาถึง เจ้าจึงมุ่งสู่ความสุขใจ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับ กอดแก้จน มา หน้ามนขอกอดแก้จนสักหน่อยกอดแค่เพียงค่อยๆไม่รอให้กอดนี้ ทำไมอาภัพยากจนสักเสียทีขอกอดที่แก้จน แปลกจริงเธอที่หน้าเธอไม่เธอลืมจน ครับ กอดแก้จนครับต่อไป แม่จนแม่กอดต่อก่อน ไปกอดจริงด้วย ไอ้นี่ไม่พูดอยู่แล้ว ครับแม่ค่อยๆเดินครับ สมาธิให้แม่หน่อยด้วย
โอ้
มา
นี่แหละคนคิดผิด
ขอเพลงไหมครับ ร้องไห้อยู่
ร้องไห้
ทำปากสั่นๆด้วย ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแม่ แม่อ้อยคอยละ ฟังได้ฟังแล้วได้ครับ
โอ้รู้สึกว่าเสลดไปเยอะนะวันนี้
นี่ก็โถเลยพี่ ไม่น่าไปเล่นไปต่อเลย ไล่อ้อยคอยรัก ไม่ออกสักที ไรอ้อยแห้งเช้าเพราะเจ้าไม่อยู่ ที่คนลงสู่ เข้าดูจบ สวมเพชรองค์ใหญ่ ในเมืองกรุงเดินกลิ่นหอมฟุ้ง ลืมบ้านเมืองยา ครับผม ฟังได้ฟังแล้ว สั่งได้สั่งแล้ว เห็นแล้วดอก ได้มา หลอกออกมาตัวมาเห็นไอ้ปานี้สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้ แต่ใจบ่มาปี ก็ย้อนฮักเจ้าอีหลี เลยสามบ่ได้ ขอกอดหน่อยได้ไหม กอดหน่อยได้ไหม ด้วยคำว่าคิดถึง อยากฟังอีกสักครั้งหนึ่งให้ใจได้อุ่นใจ อยู่ห่างกันขนาดนี้ ถึงกันไหม กอดหน่อยได้ไหม เพราะใจจะเหงา เธอคือดวงใจมาขอเธอคือดวงใจ รู้ใจจริง
นั่งรออยู่
จะจบจริงจบจริง หาไม่เจอ หาคิดเลย โลกนี้ โลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน เธอคนสำคัญ ที่ความฝันส่งทางเธอ ให้มาร่วมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดิน ขอบคุณความบังเอิญ ที่แนะนำเธอสู่ใจ ขอบคุณครับ นานเท่าไหร่ก็รอครับ นะเอาเดี๋ยวไปลองเดี๋ยวไปขอไม่ ขอเพลงแล้วนะ นานเท่าไหร่ก็รอครับ ครับ เพลงแม่อันชอบแม่ก็ชอบแม่ไม่ขอหรอก จะลองเลยขอ <coughs>
นี่ไม่รอเราเลยเหรอ
นี่ทั้งวันเลยนะแม่จริงๆเป็นทั้งวันเลยนะ มา
วันนี้ใหญ่ไม่มีหน้าที่อะไรเลยมีหน้าที่กับแอมช่วยกันเลย
มาเธอไอ้นานเท่าไหร่ก็รอนะครับ เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ ยังมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน เหน็บหนาวเพียงใด ที่ทำให้เธอใจอ่อน ถึงแดดลมร้อน รักกัน นานเท่าไร ก็รอ รอวันฉันรักเธอ ทีมงานวัดลายดอกลายสก๊อตเอาไม่ได้
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว รอวันฉันรักเธอ ดวงใจฉันคิดถึงเธออยู่เธอโปรดจงรู้ดวงใจว่ายังปรารถนา จะกลับมาเพื่อพบเธอสุดที่รักเธอโปรดส่งใจคิดถึงหน่อยอย่าให้ฉันคอยใจหงอยเศร้าจงสร้างรักเราให้ดี เพื่อรอการกลับมา อะไรนะ รักไม่ไม่
ไม่ใช่ รักสถานดินสะเทือนจากสวีเดนขอมา
ผมจะสวีเดนขอรักครั้งเสียเทือน
500
นึก ฮะ
ร้องเป็นภาษาอังกฤษด้วย
ภาษาอังกฤษ หนูเป็นไทยแท้
เขาให้ 500เขาให้ 500
กล้องไหนครับอ๋อ ได้ คิดถึงได้ครับเดี๋ยวจัดให้
ให้ 500
ไอ้ รักสถานที่สะเทือน ดินสะเทือนสะเทือนตัวข้าสถานโบราณหวั่นไหว โศกโย หัวใจ ชอบช้ำสุขในมันมีเปลวไฟ เพลงเก่า นี่ของแรงนะ คิดถึงได้นะครับคุณครับ คิดถึงของหลังออเคสตรา มา ต้องแกงครับ โอ้นี่ขึ้นมาให้เลย ท่อนฮุกท่อนฮุกจ้ะท่อนฮุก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  ท่อนฮุกพี่ไม่ใช่ท่อนฮุกนะพี่เห็นบ่อย
ขอบคุณกันละหมวย
เดี๋ยวหนูขึ้นก็ได้มา โอ้โห นี่แหละลงหน่อยเถอะคิดถึงเธอแทบใจ ขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอ ไม่ อยากร้องไห้ไม่อยากบอกใจของพี่ เยือนที่พี่สวยของพี่ไม่ต่างแต่ด้วย ขอบคุณครับ วันดีเจนะครับคุณแม่ขอมา
ต้องพูดก่อนใช่ไหม
ต้องมีต้องพูดเลยครับ
เราพูดอยู่ พูดไม่ใช่แอน
ครับ สวัสดีครับ พี่ดีเจใจดี ผมมีเรื่อง ขอความช่วยเหลือจากพี่ครับ แฟนผมหายจากบ้าน ไปตั้งหลายเดือนแล้ว ออกตามหาที่ไหนก็ไม่เจอ เขาชอบทำรายการของพี่มาก พี่ช่วยผมด้วยนะครับ ช่วยประกาศตามหาเขาให้ผมที วอนพี่ดีเจ ช่วยถ่ายเทถ้อยคำคำนี้ ประกาศให้ที ฉันนั้นมีพรุ่งนี้เจียน ให้รู้ไป เธอจึงหนีไปไม่ลา ทิ้งให้ผมห่วงหา รอเธอกลับมา น้ำตาไหล ขอบคุณมากครับแม่ ขอบคุณครับ อะไรนะ นิราศเวียงพิง ให้2,000เลยใครร้องเป็นบ้างแล้วเราก็แบ่งหนูคนละพัน ไม่เป็นไรหนูให้ไมค์ร้อง ไอ้ต่อนะ เพลงแล้วเก่าเข้ามาฟังจำเนื้อไม่ได้เลย เพลงเพื่อนแท้ๆอะไรนะอ่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็รีบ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 ไม่ต้องสับเลย มากระทง พูดเป็นคำเลยพี่ กระทงของพี่เดี๋ยวนี้ไม่มีเจ้า แล้วรักโบยบินดูสิ้นแบบรักลาจากแล้วไม่มา ก่อนกระทงใครเคยมีควันใจข้าวปลาเสร็จจากท้องไร่ไร่นา เคยได้กินข้าวกับสาวเพียงลอย ขอบคุณครับ
ขอเพลงยังไม่เท่าไหร่หรอก ตอนขอเพลงไม่เท่าไหร่เลยแม่ แต่ตอนที่แม่รอฟังเพลงที่แม่อยู่เนี้ย
ตั้งตารอตั้งตารอขอบคุณครับ สาวงามเมืองพิจิตรสาวงามพิจิตรงามที่ชวนมองให้บางกอกมองสาวงามพิจิตร เพียงตาสบตา ยิ่งพาหัวใจให้คิด อยากบอกรักเธออยากให้ยอดนี้ อยากฝากชีวิตอยากคิดนาย ขอบคุณครับ ดูแลตัวเองดีขอบคุณครับเช่นกันครับแม่ ครับ
เพลงอะไรนะแม่
เพลงอะไรดีครับ
อ๋อ
อะไรนะ
วอนวัยรุ่น
เพลงทั่วไป ไม่ยอมตัดใจ เมื่อวานร้องไป ไม่ยอมตัดใจ แต่ใจมันรักเธอ ก็เลยไม่ยอมตัดใจ ไม่ปล่อยให้ ไป ยังยื้อเธอไว้ใน เมื่อเธอไม่รักกัน ก็เลยต้องการจะไป ที่ไม่ไกล ต้องนอนปวดใจ ให้ตายตั้งแต่ ขออะไรครับ ขอมือเธอหน่อย ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยเตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันนั้นยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุดเกินพอ ที่หลังผมจะไม่เอา list เพลงมาละ เอาที่นี่แหละ สดไปเลย
ลำพังที่ขออย่างนี้ประมาณชั่วโมงครึ่งแล้ว
อะไรนะ แม่สำรวยไม่ลืมคำส่วนแม่สำรำลืมซื้อหวย
ดีนะน้องยังคล่องตรงนี้อยู่
นะ โลกของพึ่งโอ้โห ท่อนฮุกนะท่อนฮุกของพึ่งอันนี้ท่อนแรกไหม ท่อนฮุกท่อนฮุกท่อนฮุก นั่นแหละอันนั้นท่อนฮุกท่อนแรก เอาท่อนแรกไม่เอามา โลกสุดสวยนั้นแสนกว้างไกล มวลพิษภัยก็มามี แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิตยังต้องดิ้นรน น้อยของวันนี้ วิ่งหนี พิษภัย จน ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีวิต คนร่วมเดิน เมื่อเห็นเจ้าเดือนที่ขี้เหร่ โทษว่าผิด ใช่ไหม ที่ไม่น่า หล่อ มอซอ ยิ่งนัก รักเธอไม่ได้ แม่เดือนโทรมา แม่เดินออกมาบอกว่าให้เร็วหน่อย ผมจะฟังเฉพาะคนที่อยู่ในงาน
นี่
เฮ้ยอันนี้ถ้าใครตัดคลิปตัดทิ้งนะครับนะเดี๋ยวผมโดนอีก ฮะแม่เขามาได้ไม่นานหรอก
เออ
เขามีธุระอื่น
ใช่
เพลงกอไก่เวอร์ชันที่ไรอันร้อง
อ๋อ
ขุนแผน ไม่ใครเสียงดีจังเลยร้อง เพลงกอไก่ อ๋อไก่ไก่
เออ
หนูว่านึกว่าให้หนูร้องกอไก่ถึงฮอนฮูกหนูบอกว่าหนูจำไม่ได้แล้ว นึกว่าคุณครูจะลองภูมิไง นึกว่าจะลองภูมิเรามาสอนเรามา ไก่ไก่ จับจีบพายุมือมุมลงตรงกึ่งกลางวางนิ้วนางกลางนิ้วเดินเพลินเลยไปเลยลัดลงตรงข้างตัวตรงหัวไหล่แล้วเดินไปคลายเส้นเอ็นและที่เอวหยอกเดินสักนิดจนเพลินไปไกลแล้วมาจับจีบพายุมือมุมลงตรงข้าปูเดินเข้าดูแววพักตูที่หูเธอแล้วไม่ไปทางให้คอยเลยนะกระซิบคำว่ารักเธอนอนเธอนะฉันจะร้องกล่อม เอาแบบขุนแผนด้วยอ๋อแบบที่เล่นขุนแผน ขุนแผน ลองช้าๆเป็นช้าๆจ้ะเมื่อกี้เลย จับจีบพยุงมืออุ้มลงตรงกึ่งกลางวางนิ้วนางกลางนิ้วเดินเพลินเลยไปเลื้อยลัดลงตรงข้างตัวตรงหัวไหล่แล้วเดินไปไกลเส้นเอ็นแหวนจีเอวหยอกเดินสักนิดจนเคลิ้มไปคลายละเมอจับจีบพยุงมืองุ้มลงตรงข้าปูเดินเข้ารูแหวนพัดตูขี้หูเธอแล้วค่อยไปทางไทยทอยเลยนะ กระซิบคำว่ารักเธอนอนเธอนะฉันจะร้องกลอม ขอบคุณครับ ยังไม่ได้ฟังตัวแบบดังเลย นี่ ลืมท่อนฮุก
อ้าว
ท่อนฮุกร้องไงนะพี่ร้องแบบว่า ลืมท่อนฮุก
รู้ ไม่ใช่ต้องรู้ต้องรู้
คนนี้ชะตาต้องกันไม่ใช่ เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เขาเก็บแค่ไหนแต่เห็นไปก็ยังแส โอ้ที่หมักไว้นาน หวาน ขอบคุณมากครับ ครับ ขอดึงดังเลยครับ แม่ดอยขอดึงดัง
แล้วให้น้องวิถ่ายวิถ่ายลูก
ทักสมัย
ให้วิถ่าย
โอ้โห ฉันก็รักเธอมาตั้งนานแล้ว แล้วก็รักเธอมาจนล้นใจ แต่ทำไมเธอไม่เคยได้ไม่เคยมอง เราจะรักกันเพียงแค่ใจเขา เราก็ต้องทำความเข้าใจเอา เพราะรักฉันมันไม่ใช่รักเราเธอรักเขา ฉันเสียน้ำตาให้เธอมาแค่ไหนทำให้เพียงแค่ใจความรักฉันหลุดลอยไปสายตา โอ้ใจเอ๋ยทำไมหัวใจไม่หลับจำถึงนั้นจะรักเธออยู่ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่เพียงจะรักและมองรักฉันแต่ก็ต้องรักกับฉันทำเธอ โอ้ใจเอ๋ยทำไมรักใครจะง่ายได้ใจง่ายเกินไปไหมเธอ โอ้ใจเอ๋ยโอ้ใจเอ๋ย ทำไมเจ็บไม่จำ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ถ่ายรูป โอเค เอาถ่ายรูปรวมกันนะครับมา มาเร็วมาเร็ว เห็นไม่ครบไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้อยู่รวมกันที่นี่นะฮะ ครับเกาะไหล่ได้ครับคุณแม่อย่าโดดขี่คอก็พอครับ ครับครับครับ มา มาหนูอุ้ม เอาโอเคมา
ก็ถือว่าทุกๆคนมีส่วนร่วมในวันนี้
มาครับ1 2 3 หนึ่งสองสาม นะครับตะกล้องไม่พร้อมครับตะกล้องไม่พร้อม นะฮะใหม่นะฮะหนึ่งสองสาม มา